โครงการภูมิภิรมย์พรีเมียมรังสิตคลอง 5 หมู่บ้านโครงการพิเศษนะครับ มีเฉพาะบ้านเดี่ยวเท่านั้นนะครับ ความพิเศษของโครงการนี้ก็คือเข้าได้ 2 ทางนะครับ จากถนนเลียบคลองรังสิตคลอง 5 นะครับ และอีกทางหนึ่งนะครับ จากถนนคู่ขนานนะครับ เส้นขนานมอเตอร์เวย์ครับ หลังนี้นะครับขายชนกับโครงการเลยนะครับ แต่ว่าของเราราคาพิเศษมากๆเลยนะครับ ขนาด 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 55 ตารางวา ราคา 5.7 ล้านบาทครับ เจ้าของขายแบบตัดใจขายนะครับ เสียดายมากๆเลยครับ เพราะว่าไม่เคยอยู่เลย แต่ว่าต้องย้ายไปต่างประเทศครับ บ้านในโครงการนี้นะครับยังใหม่มากๆนะครับ อายุแค่ 2 ปีเอง ปัจจุบันนะครับหลังนี้มีผู้เช่าอยู่ แต่ว่าดูแลบ้านดีมากๆเลยครับ สภาพบ้านยังนางฟ้าอยู่เลยครับ สนใจนัดชมบ้านนะครับ ติดต่อในหน้าสถาปัตย์ครับ